มาดูข้าวโพดของเราค่ะทุกคน นี่ข้าวโพดนี่ปลูกเองนะคะ นี่ ดูข้าวโพด ปลูกไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็ได้ผลอยู่นะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ได้ผลอยู่ ข้าวโพดของเรา ข้าวโพดปลูกเอง นี่ มาดูเลยค่ะ นี่ ฝักใหญ่นะทุกคน นี่ฝักใหญ่ นี่ อันนี้คือกำลังเริ่มจะโต โซนโน้นจะเป็นใหญ่ละ จะโตแล้ว ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ว่าโตไม่เท่ากัน โตไม่เท่ากันเลย นี่ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือเห็นเม็ดแล้ว นี่แตกเลย เม็ดแตกเลย นี่ค่ะ มาดู มาดู นี่ นี่ โอ้ เยอะเลย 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 นี่ค่ะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหมคะนี่ ตรงนี้สามฝักใหญ่ๆ เลย สามฝักใหญ่เลย มาดูเรื่อยๆ นี่ค่ะ ใหญ่มาก ฝักใหญ่มาก กำลังจะโตค่ะ มาดูฝั่งนี้นะคะ มาดูฝั่งนี้ค่ะ นี่ นี่ ฝักใหญ่เลย อันนี้สามฝักใหญ่เหมือนกัน นี่ค่ะ มาดูต่อไป มาดูต่อไป นี่ค่ะ ได้ผลเกินคาดค่ะ ข้าวโพดของเรา นี่ นี่ฝั่งนี้ เห็นไหมคะนี่ ฝักใหญ่เหมือนกันเนี่ย ฝักใหญ่ นี่ นี่ฝักใหญ่เลย สี่ฝัก อันนี้สี่ฝัก เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนี้ ค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวโพดปลูกเอง นี่ ฝักใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งข้างนี้ มาดูฝั่งข้างนี้ นี่ นี่ค่ะ ฝักใหญ่ๆ เลย นี่ฝั่งโน้นเห็นไหมคะ ปลูกแค่นี้แหละค่ะ ไม่เยอะแต่ว่าโอเคได้ผลดี นี่ นี่ ข้าวโพดปลูกเอง ใบก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน อะไรกินก็ไม่รู้นี่ เป็นรูกองป่องแก่งแป่ง <laughs> อยู่รอดมาได้ก็โอเคแล้ว นี่ อยู่รอดปลอดภัย โอเค นี่ค่ะ นี่ข้าวโพดของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ